بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเมื่อตอนที่แล้ว ผมได้คุยกับพี่น้องถึงอิบาดะห์ของท่านรอซูล ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น แต่การทำอิบาดะห์ของท่านรอซูลนั้น ละหมาดจนกระทั่งเท้าบวม และ ในขณะที่ท่านละหมาดทุกครั้งเนี่ย ในหัวอกของท่านเนี่ย มันมีเสียงเหมือนกับน้ำเดือดพี่น้อง ด้วยความกลัวต่อพระผู้เป็นเจ้า บรรดาภรรยาและบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ของท่านบีก็ถามว่า ทำไมท่านจึงทำอามัลอิบาดะห์จนถึงขนาดนั้น ท่านตอบง่ายๆ อัฟลาอากูนะอับดันชุกูรอ จะไม่ให้ฉันเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือ พี่น้อง จะไม่ให้ฉันเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ พี่น้องทราบไหมว่า คนในยุคซอฮาบะห์เนี่ย เขาถูกทดสอบด้วยกับความยากจน เขาถูกทดสอบด้วยกับบาลาหลายอย่างด้วยกัน แต่คนในยุคนี้ ซึ่งเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกทดสอบด้วยกับความมั่งมีสีสุข ถูกทดสอบด้วยกับความสุขความสบาย เวลานี้บ้านเกือบทุกหลังมีแอร์หมดครับพี่น้อง จะอยู่เย็นจะอยู่สุขสบายยังไงก็ได้เงินทองมากมายก่ายกอง แต่ว่า ผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวเตือนว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม วะมันอะรอฎออันซิกรี ใครก็ตามผินหลังให้กับการระลึกถึงฉัน อยู่มา ไม่รู้กี่สิบปีแล้ว ไม่เคยสนใจในเรื่องของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านรอซูลก็ยังปฏิบัติศาสนาสวนทางอัลลอฮ์และรอซูลอยู่ อัลลอฮ์จึงเตือนว่าว่ามันอะรอฎออันซิกรี ใครก็ตามผินหลังให้กับการระลึกถึงฉัน ฟะอินนะละฮูมาอีสตันดองกาแน่นอนฉันก็จะให้เขามีชีวิตอยู่อย่างคับแค้น พี่น้อง ไอ้คำว่าคับแค้นอันนี้เนี่ย คำว่าพอไม่มีพี่น้อง มีเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าพอเพราะเขาไม่หัดในการที่จะหยิบยื่นให้กับสังคม ที่ยากไร้องค์กรที่ทำงานศาสนาเขาไม่เคยหยิบยื่นเลย เขาจะมีคำว่าพอได้ยังไงพี่น้อง เขาไม่เคยอ่านหะดีษไม่เคยอ่านกุรอานและดูความหมาย ไม่เคยอ่านหะดีษกุรซีที่อัลลอฮ์ได้พูดเอาไว้อัลลอฮ์บอกว่ายังไง มันตะกอรบะอิลัยยะซิบรอน ใครทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์คืบหนึ่ง อัลลอฮ์มาหาเขาศอกหนึ่ง มันตะกอรบะอิลัยยะซีรออัน ใครทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ศอกหนึ่งอัลลอฮ์มาหาเขาวาหนึ่ง ใครเดินเข้าหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์วิ่ง แต่เขาไม่เคยรับรู้อะไรทั้งสิ้น พี่น้อง อายุก็ย่างเข้ามาหกเจ็ดสิบแล้ว ยังปฏิบัติในเรื่องราวของศาสนาสวนทางอัลลอฮ์และสวนทางรอซูล แสดงว่าคนเหล่านี้ ไม่เคยพาตัวเองที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ไปรับรู้ในเรื่องราวของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านรอซูล และไม่เคยพาลูกพาหลานไปรับรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนา คนเหล่านี้ เวลาจบชีวิตเนี่ยเขาจะได้รับดุอาจากลูกของเขาไหม คำตอบคือไม่ เพราะลูกของเขาไม่รู้ศาสนาเนื่องจากว่า พ่อเป็นพ่อที่ไม่ดี รับรู้เรื่องดุนยาของลูกอย่างเดียว ไม่รับรู้เรื่องราวของอาคิเราะห์ของลูกอย่างนี้น่ะโทษพ่อหรือโทษลูกพี่น้อง โทษพ่อหรือโทษลูกพี่น้องอย่าเลี้ยงลูกให้เป็นศัตรูกับเราในกูโบหรืออย่าขายอาคิเราะห์ของลูกด้วยกับดุนยาของคนอื่นเราอย่าเป็นพ่อแม่อย่างนี้ มันจะเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่เราไปนอนอยู่ในหลุมฝังศพคนเดียว ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วะกัด ฮากามะ ฮากามันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้ตัดสินลงไปอย่างชัดเจนเลยว่า นะ บิลฟะลาวัลฟาวซิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ลิลมุสลิมิลลซีรอซะกะริซกันฮะลาลันบิกัดริลฮายะห์ ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ตัดสินเลยว่า ชัยชนะ ความผาสุกในดุนยา และอาคิเราะห์นั้น ได้กับบุคคลซึ่งที่ อัลลอฮ์ได้ให้ริซกีกับเขาซึ่งเป็นริซกีที่ฮาลาล บิกอดริฮายะห์ กำหนดเท่าที่อัลลอฮ์ต้องการจะให้ วะกอนะอาบิฮีและเขาก็พึงพอใจในการให้ของอัลลอฮ์ พึงพอใจยังไงครับ ฟะกอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า กอดอัฟละหะมันอัสลามะวะรอซะกะ กะฟาฟันวะกอนะอะฮุลลอฮุบิมาอาตาฮุมิมมาบิมาอาตาฮุ แน่นอนเหลือเกิน อัลลอฮ์ได้ให้ได้รับชัยชนะ กับบุคคลที่อัสลามะ นะมอบกายถวายหัวใจให้กับอัลลอฮ์ วารอซะกะและได้ให้ริซกีกะฟาฟันอย่างพอเพียงก็หมายความว่าอัลลอฮ์จะให้เขาเท่าไหร่เขาก็พอเพียงวะกอนาอาฮุลลอฮุบิมาอาตาฮุและ อัลลอฮ์นั้นได้ให้พอเพียงกับเขาในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเขา นี่คือ สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รายงานโดยท่านอิหม่ามมุสลิมเพราะฉะนั้น ฟัสซะอาดะตุ ไอ้ความผาสุกก็คือกุลลุฮามัจมูอะตุนฟีตออะติลลาห์วะรอซูลิ พี่น้องครับ สวยงามมาก อัสซะอาดะตุความผาสุกทั้งหมดนั่นคือถูกรวมไว้อยู่ใน การตออัตต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติตามรอซูล พี่น้องทั้งหลายครับ ท่านอิบนุอับบาส เป็นผู้ที่อธิบายอัลกุรอาน ที่นบีได้ขอดุอาให้ ท่านบอกว่ามีอยู่สามอายะห์ สามซูเราะห์ จะแยกกันไม่ได้เลยเพราะมันเป็นกอรีน ติดกันอยู่ครับ หนึ่ง อะตีอุลลอฮ์ วะอะตีอุรรอซูล จง เชื่อฟังอัลลอฮ์และปฏิบัติตามรอซูล อายะห์นี้ถ้าใครตัดออก เขาสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม หมายความว่า อัลลอฮ์เชื่อฟังแต่ไม่ปฏิบัติตามรอซูลตัดอายะห์นี้ไปอิบนุอับบาสบอกว่าผลงานของเขาทั้งหมดไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับการตอบแทนจากพระผู้เป็นเจ้า เพราะ ฉะนั้นถึงบอกว่า คนที่ทำบิดอะห์และคนที่ทำซิริกนั้น คำพูดคำจาบางประโยคของคนเหล่านี้อันตรายมาก บางครั้งถึงขั้นตกมุรตัดถ้าเขารู้และเขาพูด หนึ่งแล้วนะ สอง อากีมุสศอลาห์วะอาตุซะกาต ท่านจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด และจะต้องจ่ายซะกาตด้วย ละหมาดทำแต่ซะกาตไม่จ่ายเนี่ย พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับผมได้เกริ่นไปแล้ว ท่านอาบูบักรประกาศสงคราม กับบุคคลที่ ยุคหนึ่งเผ่าหนึ่งในยุคนั้น ละหมาดแต่ซะกาตไม่จ่าย อบูบักรสั่งให้อุมัร ไปทำสงครามกับคนเหล่านี้ อุมัรไม่เชื่อฟังอุมัรไม่ไป สุดท้ายท่านอบูบักรบอกว่าอิลลาบิฮักกินอิสลามนอกเสียจากว่าด้วยสิทธิของอิสลามแล้วต้องทำ อุมัรเพิ่งจะเข้าใจในอัลกุรอานอายะห์นี้ ฉะนั้น มีเยอะไหม พี่น้องที่มีทรัพย์สมบัติกันคนละสิบล้านยี่สิบล้าน ฝากไว้ในธนาคาร ซะกาตก็ไม่จ่ายหรือเอามาจ่ายแต่เป็นเงินดอกเบี้ยที่อยู่ในธนาคาร ฉะนั้นคนเหล่านี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับ การทำความดีของเขาเพราะไปตัดตอนอัลกุรอาน อายะที่สาม อานิชกุรลี วะลิวาลิดัยยะอิห์ซานะ จงขอบคุณต่อฉัน อัลลอฮ์ว่านะ และสองบิดามารดาของท่านต้องทำความดีด้วย คุณขอบคุณอัลลอฮ์ปฏิบัติ แต่ไม่เชื่อฟังเนรคุณต่อบิดามารดาท่านหมดสิทธิ์ที่จะได้รับความดีที่ท่านได้ทำเอาไว้ก็ขอฝากพี่น้องเพียงแค่นี้อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.